อ้าว โอ้โหนี่ฉันไม่ได้อยู่ตั้งนานนี่รังมันเติบโตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยดูสิ โหพวกนายนี่มันขยันกันเหลือเกินนะฉันกำลังนอนอยู่แล้วพวกนายขุดเจาะอะไรกันเนี่ย โอ้โหแล้วฉันไม่ตื่นได้ยังไงตอนแรกโอเค เอาล่ะสวัสดีทุกคนตอนนี้เนี่ยฉันก็ได้กลับมาที่ การจำลองชีวิตมดนะ ก็ความเดิมตอนที่แล้วก็คือ ฉันน่ะอยู่ดีๆก็นอนอยู่พอตื่นมามดกัดแล้วฉันก็จะกลายเป็นมดแบบนี้ เกิดมาก็เจอราชินีบอกว่าให้ไปเก็บอาหารแล้วก็ได้เลื่อนขั้นเป็นมด ชั้นต่ำสุดเลยใช่ชั้นกากใช่มดหัวหน้าหัวหน้ามดการชั้นกากแล้วฉันก็ได้เลื่อนขั้นมาเป็นชั้นกลางใช่ พอยังไงแล้วพออย่างนั้นยังไงต่อรู้ไหมฉันก็ได้รับเบาะแสมาจากเพื่อนว่ามันมีด็อกเตอร์นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ทดลองมดมด คนเมื่อมดกัดคนคนก็จะกลายเป็นมดเพราะฉะนั้นวันนี้ฉันจะมาหาเบาะแสให้ได้ใช่ฉันจะมาหาเบาะแสของมันให้ได้ว่ามันเป็นใครแล้วทำไมมันถึงต้องทำแบบนั้น ฉันจะต้องไขปริศนา ใช่ฉันต้องทำแบบนั้นตอนนี้เนี่ย รังของพวกเราทำไมมันถึงขยายอาณาเขตไปขนาดนี้ล่ะอ๋อก็เพราะฉันสร้างพวกมดพวกนี้ยังไงเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีมดมีปีกด้วยเหรอโอ้ my god ไก โอ้โห มีมดมีปีกด้วยแต่ทำไมเขายืนนิ่งล่ะอ๋อเขาเฝ้าเขาเฝ้าราชินีละสิเพราะว่าเขาเป็นมดทหาร เออใช่เขาน่าจะเป็นมดทหารแล้วเขาก็เฝ้าราชินีใช่แล้วล่ะไอ้นี่มันเป็นมดทหารตัวเดียวของฉันเพราะฉะนั้นฉันจะไม่เอามันไปเสี่ยงตายข้างนอก ฉันจะคอยสร้างมดทหารให้มาเยอะนี่ไง นี่เราหิวเอ้ยไม่ใช่นี่เรามีอ่า มดทหารเยอะมากเอ้ยมดทหารแค่หนึ่งตัวมีควินหนึ่งตัวแล้วก็มีมดธรรมดาสามสิบแปดตัวโอ้โหนายพัฒนากันเยอะขนาดนี้แล้วเพื่อน โอ้โห เออหิวหิวตอนนี้หิวอยู่ ไม่ไม่ได้จะเก็บไปดิ เดี๋ยวเถอะถวย ลืมลืมปิดเสียงเสียงดังไหมเนี่ย ถ้าเสียงดังเกินไปก็ขออภัยด้วยนะเอ่อพวกมดพวกมดที่ดูฉันอยู่นะใช่ พวกเราเป็นมดใช่ไหม พวกนายเป็นมดแล้วนายมาดูฉันเพราะว่านายเป็นมดใช่ เอาละ เดี๋ยวฉันขอกินกินกินแล้วอร่อยเหลือเกินกิน ให้ให้เหนื่อยเหนื่อย เอาล่ะตอนนี้ฉันได้อยู่ในรังเพื่อที่จะเฝ้าราชินีแล้วก็ทำอะไรหลายอย่างแล้วเอาล่ะนายไปป้อนอาหารราชินีเราจะต้องขยายอาณาเขตกันให้ใหญ่มากขึ้น โหก้อนดินพวกนายขนก้อนดินออกมาข้างนอกรังเนี่ย โอ้โห ตั้งแต่อยากรู้ประวัติศาสตร์ของรังนี้จังเลย คือเราเกิดมาก็มีมดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่ตัวเลยไหม เออมันควรมีมดน้อยๆก่อนไม่ใช่หรอ อืมตอนแรกก็น้อยนะใช่ เออเดี๋ยวไปถามราชินีดีกว่าราชินีเป็นคนสร้างรังเพื่อนบอกมาอย่างนั้นนะนี่ราชินีอะไรอะไรอะไรเออ คือราชินีเป็นคนสร้างรังใช่ไหมครับและราชินีพอรู้ไหมว่า ราชินีพอรู้ไหมว่า ประวัติศาสตร์ของรังนี้มันเป็นยังไงอ่ะอ๋อง่ายๆเลยเริ่มจากการที่ฉันนั้นเป็นมดธรรมดาแล้วฉันก็ไปโดนสารเคมีอะไรบางอย่างใช่พอฉันโดนสารเคมีปุ๊บฉันก็ไปกัดคนน่ะนะพอกัดคนเสร็จปุ๊บ แล้วฉันกลับแล้วฉันกลับมาในป่าฉันก็ได้กลายเป็นมดตัวใหญ่ๆแล้วทีนี้ฉันก็สามารถออกไข่ได้ด้วยแต่ ฉันก็มาหาที่ที่สร้างรังได้แล้วฉันก็เจอตรงนี้แหละฉันก็เลยขุดมันออกมา ขุด ขุดแล้วก็ทำการขยายอาณาเขตมดฉันได้มดมาเยอะอยู่นะตอนนี้ได้มาสิบตัวแล้วก็สั่งให้เอาพวกก้อนดินอะไรพวกนี้ที่ฉันขุดมาเนี่ยให้มันออกไปจากรังนั่นแหละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนี่กัดผมหรือเปล่าเนี่ย ราชินีกัดผมหรือเปล่าเนี่ยเออเราเป็นคนอยู่แล้วเราโดนกัดแล้วเราก็กลายเป็นมดก็ตรงเลยนี่ ก็คือถูกนักวิทยาศาสตร์เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไขปริศนาให้ได้เยอะมากกว่านี้ละ แสดงว่าเราต้องศึกษาหลายๆอย่างเกี่ยวกับรังนี้แล้วแหละเพราะว่ารังนี้เหมือนจะเป็น มันจะมีสักตัวที่กัดเราอะแต่ราชินีไหมก็ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ราชินีนะ หรือว่าใช่ แต่ว่าเขาบอกว่าไปกัดคนแล้วก็มาสร้างกลับมาในป่าข้างหลังตรงนี้แสดงว่าเราก็เป็นหนึ่งในตัวที่ถูกวางไข่มาสิ แต่ว่าเราน่าจะถูกวางมาเราน่าจะเป็นไข่ ตัวที่ยี่สิบสี่แล้วมั้งเนี่ย ใช่แต่ตอนนี้ รังมีโอ้ เกือบ เออเกือบสี่สิบตัวแล้วมีไข่หนึ่งอันมีแดกเด้สามสิบห้าโอ้โหเยอะ เยอะเกินได้อาหารมาไว้แล้วในรังก็รวมๆหกสิบสามโอ้รังเรานี่รุ่งเรืองเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้ทำการฆ่าศัตรูของพวกเราไปแล้ว เจ็ดเจ็ดเหรอ เจ็ดเออ เออใช่ใช่ฆ่าแมลงวันไปสามเอ้ยพวกนายนี่มีฆ่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย งงงงเหลือเกินนะครับ แล้วพวกเราไม่มีคิดว่า my god
โฆษณา
เอาล่ะตอนแรกฉันเจอโฆษณาใส่หน้าไปไม่รู้ว่าเออฉันอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงแต่ฉันเจอโฆษณาได้ยังไงอะนะใช่ฉันอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่โลกแห่งในเกมซะหน่อย เอ้ยเดี๋ยวฉันย้ายจากเต้ให้ราชินีเองฉันจะได้เป็นหัวหน้ามดงานสักทีกับเขาที เพราะว่าตอนนี้ตำแหน่งหัวหน้ามดงานระดับกากสุดเนี่ยได้ว่างอยู่ฉันจะเป็นมันให้ได้เลย เอาจริงเหรอเพื่อน โห รู้ไหมหัวหน้ามดงานลำบากกว่ามดงานธรรมดานะมดทหารมดงานระดับกากนี่ก็คือไอ้นี่เอ้ยว่าแต่คนดูจะสงสัยไหมว่าทหารมดงานมันมีระดับด้วยเหรอเราทีนี้เล่าให้ฟังหน่อยสิอ๋อได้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 คือทหารมดงานมันจะมีตั้งแต่ระดับกากสุดระดับ ระดับเอ่อระดับธรรมดาและก็ระดับปานกลางที่นายเป็นอยู่ตอนนี้แล้วก็มีระดับสูงสุดคือจะสามารถสั่งงานได้ทั้งหมดเลยรวมถึงมดทหารด้วยเอ้ยรวมถึงมดหัวหน้าด้วยกันเองได้ มดหัวหน้าที่ระดับต่ำกว่านะหมายถึงอย่างนั้นนะ ฉันแค่หัวหน้ามดงานนะไม่ใช่เป็นหัวหน้าสูงสุดของมดทหารถ้าเป็นอันนั้นนะคือนายจะครอบครองได้ทั้งรังเลย แต่นายจะไม่สามารถสั่งฉันได้ไม่ว่านายจะเป็นระดับไหนก็ตาม แต่เราอยากไปเปย์เพื่อนจังเลยเราต้องซื้อแบบนี้ <laughs> ใช่เราต้องซื้อนี่ควีนก็ต้องควีนน่าจะออกไข่ได้ ใช่แต่ราชินีไม่ให้เราออกใช่ ออกจากเกมดีกว่าโอเค กินเอา กินเต้เอ้ยไม่กินหรอกกินกินเข้าไปกิน กิน เมื่อไหร่จะหยิบได้โอเคได้ละ เอาละ part นี้เหมือนเป็น part ในการคุยเพราะว่าเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องออกไปจากรังแล้ว เป็นมดระดับที่เกือบสูงสุดแล้วเนี่ย ปานกลางแล้วเนี่ยยังไม่ได้ผ่าน มดงานระดับธรรมดาเลย ตอนแรกยังเป็นมดมดหัวหน้ามดงานระดับกากอยู่เลยโถ่ ฉันลืมอธิบายไปกับคนฉันลืมอธิบายกับคนดูนะว่าถ้าเป็นมด หัวหน้ามดงานระดับกากกับระดับธรรมดาเนี่ยจะต้องอยู่เฝ้า ไม่ใช่จะต้องออกออกไปข้างนอกรังไป เขาเรียกว่าดูงานของพวกที่มันหาอาหารนะแต่ถ้าเป็นระดับปานกลางกับระดับเทพไม่ใช่ระดับหัวหน้ามดงานของหัวหน้ามดงานระดับสูงสุดเนี่ย เธอก็จะสามารถอยู่ในรังได้นะ ซึ่งมันดีมากๆสำหรับมดทุกตัวแต่คนที่เป็น หัวหน้ามดงานเนี่ยก็คิดว่ามันลำบากซะเหลือเกินอย่างนี้นี่เอง ก็มันมันก็ลำบากนะแต่ว่าเราก็ไม่อยากออกไปนอกรังอ่ะ ใช่น่ารำคาญ <laughs> น่ารำคาญมากกันที่เราจะต้องออกไปหาอาหาร เป็นขนลินกันโหตรงนี้ตรงนี้เราจะเอาไปโซนอะไรอ่ะ เออไม่รู้ว่าพวกเขาจะเอาไปโซนอะไรต้องถามราชินีอีกแล้วอันนี้คือพันแห่งการคุย ไม่ค่อยมีอะไรที่ค่อยนี่ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่ไม่ค่อยสู้ไม่ค่อยสู้ใช่ แต่ต้องวางแผนอะไรพวกนี้กันก่อน เอ้ยราชินีครับคือมันมีโซนด้านซ้ายกับโซนด้านขวาโซนด้านซ้ายเอาไว้ทำอะไรโซนด้านซ้ายเอาไว้อ่ะเก็บอาหารนะนะโซนด้านขวาเอาไว้ เขาเรียกว่าให้ฉันอยู่นะแต่ตอนนี้ต้องขนดินให้ออกให้หมดก่อนเดี๋ยวติดเดี๋ยวเดี๋ยวฉันติด ใช่ อย่างนี้เอง เอา ล่ะตอนนี้เราก็เป็น มดที่เกือบใหญ่ที่สุดแล้ว part หน้าน่าจะเป็นแล้วแหละไปป้อนอาหารราชินี เอาล่ะเดี๋ยวขอไปตรวจดูงานข้างนอกก่อนนะ ตรวจดูงานหน้ารังโอเคนายกลับมามือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ฉันไปขนไอ้นั่นมาไอ้ก้อนดินนั่นน่ะต้องไปขนไอ้ก้อนดินเพื่อให้มันออกไปจากรังแล้วโอเคโอเคได้ อะไรกันครับนี่ หญ้าตรงนู้นสิหญ้าสุด Amazing พอออกมาปุ๊บหายพอเข้าไปปุ๊บโผล่ขึ้นมาโอ้โห หญ้าดีซะเหลือเกินนะครับ เอาละ ราชินีราชินีมดราชินี มดราชินีมดรู้วิธีออกไข่ได้ยังไง วิธีออกไข่ก็คือต้องเป็น เบ่งออกมาเราต้องได้รับอาหารที่มีโปรตีนสูงด้วยนี่พวกนายก็ต้องมีโปรตีนพิเศษในร่างกายด้วย เข้าใจไหมถึงจะเอาอาหารมาได้ อย่างนั้นเองเนาะแต่ฉันไม่มีโปรตีนพิเศษในร่างกายนะถ้าอย่างนั้นทำไม่ได้โอเคไปละ อ่า สวัสดีเพื่อน เออนายทำอะไรอ่ะ ฉัน ฉันมายืนอ่ะ ตรงนี้อ่ะนะเป็นการเฝ้าเฝ้าตรงนี้ไว้กลัวแบบกลัวแบบมีมดแฝงตัวมาแล้วมันจะมาทำลายตรงนี้สิโอ้ยอย่างนี้นี่ทำอะไรเพื่อน ทำอะไรไม่รู้นะสิ เออ เดี๋ยวฉันขุดเพิ่มดีไหมเนี่ย เอายังไงดีจะขุดเพิ่มดีไหมโอ้ยให้ราชินีอยู่ตรงนี้ไปก่อนแหละ ให้ควีนอยู่ให้ราชินีอยู่แต่อย่าเพิ่งไอ้นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้ราชินีอยู่ เดี๋ยวเราต้องให้ไอ้นี่ก่อน เราต้องเราจนกว่าก้อนดินจะหายก่อน <laughs> เดินติดโอ๊ยโอ๊ยกดผิดโฆษณาโอเคไม่มีโฆษณา เยี่ยมเจมจะเดมเจมว้าวนะปัดดาว เออเราควร <laughs> ราชินีกินไข่ เราควรทำยังไงดีเราถึงจะสามารถไป จัดการพวกที่อยู่ในแบบพวกนี้ให้หมดได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกที่เป็นศัตรูของพวกเราเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มีมดด้วยกันเองด้วยเหรอมีมดพวกมดแดงเหรอ เฮ้ย เราบุกมดด้วยกันอีกเราต้องวางแผนการหามันให้เจอแล้วแล้วก็ฆ่ามันให้หมด ใช่ราชินีเราต้องฆ่ามันให้หมด อืมเราควร ส่งมดไปเยอะๆเป็นกองทัพเลย และเราควรไปหาไปฆ่ามันอุ้ยอาหาร อาหารอาหารหมด <laughs> หิวจะตายแล้วเราทำการป้อนอาหารไข่ก่อนทุกคน เอ่อฉันว่า ฉันว่าเราควรอ่าเขาเรียกว่ายังไงอะ จัดกองทัพไปเยอะๆไปฆ่าไปถล่มพวกมันนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวแต่ว่าเราควรเหลือตัวเฝ้าหลังไว้ด้วยเพราะฉะนั้น ตอนนี้ยังไม่ควร ที่จะไปเราควรมีสักหกสิบตัวก่อนแล้วค่อยไปบุกพวกมันแสดงว่าเราต้องมี อี พี ที่วางแผนไปอีกเยอะเลยใช่ไหมเนี่ย เราจะต้องวางแผนกันให้แบบหนักแน่นก่อนนะ ถ้าหกสิบตัวหรือสี่สิบตัวตอนนี้เลยก็ได้โอ้อย่างนี้นี่เอง แต่เรายังไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอะสิ เราจะไปมั่วเลยมันก็ไม่ใช่นะแล้วทีนี้เพราะฉะนั้น เราต้องเอ่อ ทำการส่งมดไปแต่ถ้านายจะทำอย่างนั้นได้เราต้องนายต้องเป็นมดอ่ามดหัวหน้ามดงานระดับสูงสุดก่อนนะเราถึงจะทำได้นะสั่งกองทัพไปเยอะๆนั่นนะอ้าวแสดงว่าเราจะต้องรอ อี พี หน้าไม่ก็ ไม่ก็ โอเค กินเองแล้วก็ไปป้อนให้ด้วย โอ้โหเรานี่มันเป็นมดงานที่ดีซะเหลือเกินคนถูกเลื่อนตำแหน่งใน อี พี นี้เลยนะ เอาล่ะ กินกันไปนะพวกไข่ อร่อยกันเซ่อร่อยกันนะเซ่ เอ่อนี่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 เราควรบุกไปเลยตอนนี้ หรือว่าเราควรทำยังไงดีอะนาย นายนายโหวตหน่อยสิเราควรยังไม่บุกนะ แล้วนายล่ะ เราก็ควรยังไม่บุกเหมือนกัน ฉันก็ว่าอย่างนั้น แล้วนายล่ะ ฉันก็ว่ายังไม่บุกเหมือนกันนะ แล้วนายคนนี้ล่ะ ฉันก็ว่ายังไม่บุกนะอ๋อ มีแต่คนว่ายังไม่บุก ถ้าอย่างนั้นเรายังไม่บุกแล้วกันนะ โอ้โห เราอยากบุกอยู่นะ เพราะว่าเราเคยเรามีศัตรูในอนาคตแล้วมันมาฆ่าเราเนะ่ะ เราจะไม่ปล่อยให้มันขยายพันธุ์เด็ดขาดต้อง เลื่อนไปก่อนแผนการนี้โอ้ย ราชินีแล้วราชินีพอมีแผนที่จะฆ่ามันได้ง่ายๆไหมเราควรนะ ทำการหลอกล่อมันมาที่รังของพวกเรานะ แล้วเราจะได้จัดการมันง่ายๆนะ เข้าใจไหมแต่ว่าถ้านายหลอกล่อมาที่รังของพวกเราเนี่ย แล้วพวกเราอาจจะตายกันหมดรังเลยก็ได้รวมถึงฉันด้วย เพราะฉะนั้นนายควรหลอกล่อไปที่ ฝูงมดที่เยอะก่อนเข้าใจไหม นายไม่ควรไปแบบคนเดียวนั่นนายควรเอาเพื่อนไปด้วย โอ้ย อย่างนี้นี่เอง นี่คือแผนของราชินี อ่าแล้วนายแหละว่าแผนของราชินีดีไหม ฉันก็ว่าได้นะ แต่ว่า ตอนนี้ยังไปไม่ได้ ใช่เรายังไปไม่ได้ตอนนี้ <laughs> มันยังมีมดตัวอื่นเนี่ย ยังมีมดที่แบบคนละอาณาจักรกับเราอีกอะ โอ้โหช่างเป็นอะไรที่ amazing amazing เออเนี่ยเราเห็นผึ้งละเมื่อเราฆ่าผึ้งไปฆ่าผึ้งไปสามตัวใน อี พี ก่อน แต่รังมันหายไปหมดเลย ใช่ มีเต่าทองด้วย มี ไอ้นี่ด้วย มีแมงป่อง <laughs> แมงป่อง เอาจริงดิ จะสู้กับแมงป่องเหรอ ใช่ มันต้องสู้กับแมงป่อง ในโลกนี้ยังมี สัตว์อีกเยอะนะ พวกแมลงอีกเยอะที่ให้นายไป ฆ่ามันเพื่อ ความชนะของอาณาจักรเราก็เราโยถ้านายกลับเป็นคนแล้วก็นายอาจจะต้อง อยู่ในป่านี้แล้วนายอาจจะโดนพวกแมลงพวกนั้นไล่จิกก็ได้นะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นนายจะต้องจัดพวกนั้นให้หมดก่อน อีกอย่างหนึ่งพลังของนายยังไม่พอที่นายจะสามารถกลับเป็นคนได้ เท่าที่ฉันรู้นายต้องมีพลังเยอะมาก พลังแทบจะพระเจ้าเลยแหละ เพราะฉะนั้นนายต้องไปยึดพลังของเจ้าพวกนั้นมา อย่างเช่นนายฆ่าผึ้งมาแล้วสามตัวนายต้องฆ่าอีกตัวนึง ไม่ใช่สินายจะต้องฆ่าสัตว์ปีกอีกตั้งโอ้โหหลายตัวนายถึงจะบินได้เข้าใจไหมถึงจะมีปีกโอ้อย่างนี้นี่เอง เอาล่ะ แต่รู้สึกว่าความสามารถปีกเนี่ย จะมีแค่อันเดียวเลย เพราะว่าความสามารถอย่างอื่น น่าจะไม่มี เราเล่นมีแหละ เออ เดี๋ยวขอลองออกไปตรวจงานข้างนอกดูก่อน ไปตรวจงานหน้ารัง เออนายนายไปป้อนอาหารราชินีหน่อย ใช่ อืม ไอ้นี่คือ ไอ้นี่คือพวกก้อนดิน โอ้โห ก้อนดินเหรอเนี้ย หรือว่าก้อนหินอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ เอาทำไมมันมีขาวๆข้างบนด้วยเนี่ย ไม่รู้สิ ไม่รู้ว่าคือราชินีกำลัง ออกไข่อยู่แน่นอน เพราะว่าเราสั่งให้คนไปป้อนอาหาร เอาละนาย ปุ่มข้างล่างคืออะไร เอ้า ปุ่มข้างล่างคือหายไปเหรอ แล้วมด น้อยลงด้วย เอ้ย น้อยลงหรือเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยเนี่ย มดเนี่ย มดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยมดงานเนี่ยต้องการมดงานเยอะๆ เพราะว่าตอนนี้เราน่าจะออกไข่เป็นมดทหารได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จริงสิ ถ้าเราให้พวกไอ้เนี่ย ให้พวกเนื้อกับมดงานอย่างเดียวเนี่ย ไอ้กับพวกดักแด้อะไรพวกนี้อย่างเดียวเนี่ย มันจะกลายเป็นอะไรนะ เดี๋ยวลองดูก่อน ไอ้นี่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะฉันก็ไม่รู้วิธีป้อนเหมือนกัน เพราะว่าฉันอยู่มานานฉันก็ออกไข่อย่างเดียวนี่แหละ แล้วฉันก็ป้อนแต่อาหารที่มันเป็นพืชอย่างเดียวเลยนั่นแหละนะ อย่างนี้นี่เอง เอาละเอาไปกิน <laughs> เอาเนื้อไปกินเผื่อจะได้กลายเป็นมดทหารกัน เอาละต้องให้เนื้ออย่างเดียวแล้วคราวนี้ ไม่ต้องให้พวกพืชพวกผักแล้ว เอาล่ะคือรังผึ้งเราก็ ก็ฆ่ามาหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้น เราน่าจะฆ่าพวกมด ได้ง่ายๆเลยล่ะ เอาไปกิน เอาไปกิน โอ๊ย เราเราก็จะหิวตายเหมือนกัน โอเค กินกิน งับงับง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 บ เอาล่ะ part แห่งการวางแผน part แห่งการวางแผน part นี้น่าจะจบไปแล้วแหละ เพราะว่า part หน้าเราก็ควรมาบุกพวกมันได้แล้วนะ แต่ฉันว่าเราควรรอจนกว่ามดเราจะถึงห้าสิบตัวแล้วเราค่อยปิดนะ เอาโอเค ตามราชินีก็ได้ เดี๋ยวโดนไล่ออก <laughs> เดี๋ยวโดนไล่ออกจากรัง กลัวกลัวโดนไล่ออกจากรัง ไม่งั้นฉันจะชีวิตยากกว่านี้อีกแล้วเนี่ย นี่ก็ใช้ชีวิตลำบากพอแล้วเนี่ย โอเค อืม ว่าแต่ฉันอยากลองไปสำรวจบ้างจริงเลย แต่ฉันมีหน้าที่ทำอยู่ในรัง ไม่ก็หน้ารัง โห ยังเป็นอะไรที่ไม่ดีซะเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า นายทะลุมาได้ไงเพื่อน <laughs> อุ้มอีกก็เก๋ อืม เดี๋ยวขอดูแบบก่อน มีผึ้งไหมโอ้มีศพแมงมุมด้วย เดี๋ยวขอดูกันศพแมงมุม ยังมีศพแมงมุมอยู่อีกเหรอเนี่ย ศพแมงมุมไม่ใช่หายไปแล้วหรอ มันหายไปแล้วใช่ น่างง ดูแล้วนะ part นี้เราต้องจบไปเพียงเท่านี้แหละ เอาล่ะ ฉันเหนื่อยมากพอแล้ววันนี้ ฉันทำการป้อนอาหารให้ราชินีแล้วก็ไปจุมแผน เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันจะไปพักก่อน บายแล้วจ้า